บอกไม่มีปลา ผมฉะมา เกือบ10ตัวเนี่ย น้าบอลบอกไม่มีปลาครับว่า น้าบอลบอกไม่มีปลา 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 แต่น้าเจ๋งอ่ะฉามาเป็นเกือบ10แล้วอ่ะ เอ๊ะเขาตียังไงไม่มีปลาแต่เรามี <laughs> ปลาใส่กระสอบ เป็นไงล่ะ กบยางแก้คันจิ๋วครับผมน้าบอลเอาหมายให้น้าบอลดูน้าบอลบอกไม่มีปลาน้าบอลบอกเข้ามาแล้วมันเงียบกิ๊บเลยแล้วน้าเจ๋งอ่ะจะเต็มกระสอบอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับผมฝากไว้นะครับกบยางแก้คันจิ๋วครับมีขิงใส่เป็นไง <laughs> โอเคครับผม มาด้วยคัน ยักษ์ทองก็ลอกทศกัณฐ์ครับผม <laughs> วิทกระเด้งวิทเข้าปากดีเหลือเกินโอเคครับผม <laughs> เราลองดูกันต่อ สุดยอดมากครับ